แล้วเราใช้ผ้าสีเขียวเราเรียกว่า green screen ตัวนี้ใช้เวลาแล้วใช้เงินเยอะพอสมควรแต่เราจะหาวิธีว่าไอ้ที่เขาทำให้ท่านมุ้ยน่ะมาตีตั๋วเด็กกับผมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องไปคุยกันนะครับคุยกันบ้างโอเคครับอันนี้ขั้นตอนการถ่ายทำก็ก่อนการถ่ายทำก็จะมีข้อมูลบทเตรียมงานเตรียมอุปกรณ์นักแสดงถ่ายทำหลังการถ่ายทำก็ตัดต่อผสมเสียงเทคนิค CG โอเคครับความยาวเนี่ยน่าจะสรุปกันแล้วครับที่แล้วเราประชุมกันย่อยๆนะครับ ชั่วโมงครึ่งกำลังสวย นะครับเวลาไปเข้าโรงมันก็ไม่ปีนรอบนะครับมีโฆษณาอะไรได้หมดนะครับงบประมาณการถ่ายทำเนี่ยเราจะใช้การเบิกจ่ายแบบ10 ล้านบาทนะครับแบ่งเป็น4งวดงวดที่1 2 ล้านบาทอันนี้ไปหาข้อมูลกับทำบทก่อนนะครับผมงวดที่2เนี่ย3 ล้านบาทนะครับผมเชื่อว่าการเตรียมเงินเนี่ยมันก็ต้องเตรียมงานก็ต้องเตรียมเงินนะครับแต่ว่าเงินเนี่ย มันไม่ใช่สาระสำคัญมันเป็นสิ่งที่มันมีเหตุและผลด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยหนังเราบุรีรัมย์โอ้ยเราเจ๋งกว่าจังหวัดอื่นเพราะเรามีตังค์10 ล้านผมว่าไม่ใช่ มีตังค์เท่าไหร่มันไม่สำคัญหรอกงานที่ออกมาเหมือนเครดิตของพวกท่านเนี่ยท่านจะไปตะโกนบอกให้ว่าเรามีเครดิตอะไรดีไม่มีใครเชื่อหรอกแต่ว่าถ้าผลงานที่เราออกมานั่นแหละ เราจะเชื่อแล้วก็